พยายาม ประคองใจของเราให้ อยู่ในความพอดี คือไม่หย่อน แล้วก็ไม่ตึง หย่อนก็คือว่า ไม่ใส่ใจ อันนี้จะทำให้เรา ใจลอยได้ง่าย แล้วก็เผลอเข้าไปในความคิด แต่ถ้าเราตึงเกินไป หรือมีความตั้งใจมากไป มันก็จะเข้าไปเพ่ง ถ้าเรารักษาใจให้พอดีพอดี ก็จะไม่ เข้าไปในทางสุดโต่งสองทาง ทางสุดโต่งอันแรกคือว่าไป เผลอ เข้าไปในความคิดหลุดเข้าไปในอารมณ์ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือการไปเพ่ง พยายามที่จะควบคุมความคิด พยายามที่จะเอาชนะความคิด พยายามที่จะกดข่ม อารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มารบกวนจิตใจ อันนี้เป็นทางสุดโต่งนะ ไม่ใช่ทางสายกลาง ทางสายกลางจะ เป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเราวางใจไว้พอดีพอดี แต่ว่า ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะรักษาใจให้พอดีได้ บางครั้งเราก็อาจจะเฉื่อยเหนื่อยเฉื่อยแฉะแล้วก็ปล่อยใจลอย เผลอเข้าไปในความคิด แต่บางครั้งเราก็ตั้งใจ จะเอาให้ได้ จะเอาชนะความคิดมันฟุ้งซ่าน ทีไรนี่ หงุดหงิดตัวเองว่าไปเผลอ คิดได้ยังไง ก็จะไปพยายามก็ไปเพ่งหรือไปพยายาม ห้ามความคิดด้วยการปักจิตหรือตรึงใจอยู่ตรง ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเช่นเอาไปเพ่งเอาจิตไปเพ่งที่ มือ หรือว่าไปเพ่งที่เท้า คล้ายๆก็เป็นการมัดมันเอาไว้มัดจิตเอาไว้ไม่ให้มัน ท่องเที่ยว วิธีนี้มันไปนานๆนี่ก็จะเครียดนะ และยังไงก็ตามก็ไม่มีทางที่จะไปบังคับ ให้มันอยู่กับที่ได้อย่างที่เราต้องการ มันก็จะแวบไป พอแวบไปมันก็เท่ากับว่าขัดใจเรา เราก็ยิ่งหงุดหงิดแล้วเมื่อเราหงุดหงิดนั่นก็แสดงว่าเราไม่มีสติแล้วคือไม่ เท่าทันความหงุดหงิด แต่ถ้าหงุดหงิดแล้วก็รู้ว่าหงุดหงิดยังดีนะ งั้นลอง ดูจิตดูใจของเราว่า มันตึงหรือหย่อน ความตั้งใจมาก อันนี้มันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ ยิ่งตั้งใจมากนะก็ยิ่ง ห่างไกลจาก จุดหมายปลายทาง ยิ่งขึ้นทุกที มีนิทานเซนเรื่องหนึ่งเขาเล่าเอาไว้ว่า มีชายหนุ่มไปหา ครูดาบเป็นครูดาบหรือว่าเป็นครูซามูไร นะที่เก่งกาจมาก ชายหนุ่มคนนี้มีความกระตือรือร้น มาหาครูดาบ ว่าให้ช่วยสอนให้หน่อย แล้วก็ถามว่า กี่ปี นะถึงจะ เชี่ยวชาญในเพลงดาบอาจารย์ก็บอก8ปี พอได้ยินเท่านั้นแหละ นะแกก็ ผงะ บอกว่าทำไมมันนานเหลือเกิน นะ ผมจะทำเต็มที่เลย ผมจะพยายามทำให้ได้ จะใช้เวลา น้อยกว่านี้ได้ไหม อาจารย์ก็เลยบอกงั้นก็30ปี เจอ30ปีก็ ใจเสียเลย บอกว่าพ่อผมแก่แล้วนะ พ่อผมเนี่ยอยากจะเห็นผมเนี่ยเป็นเซียนดาบ ก่อนตายนี่อยากจะให้พ่อได้เห็นว่า ผมนี้เชี่ยวชาญในเพลงดาบยังไงบ้างอาจารย์พอจะมีวิธีทำให้ผมได้ สำเร็จเพลงดาบเร็วกว่านี้ไหม อาจารย์บอกงั้น50ปีไปเลย เจออย่างนี้เข้าก็ เรียกว่าฝ่อไปเลยแต่ว่า มาถึงสำนักแล้วนะ ยังไงก็ต้องภาคเพียรพยายาม ปรากฏว่า พอฝึกอาจารย์ได้ แค่ 2-3 ปีเท่านั้นแหละ ก็เชี่ยวชาญในเพลงดาบ เรียนจบ ทุกวิชาทุกกระบวนท่าที่อาจารย์ ได้รู้มา ทำไมอาจารย์เนี่ยถึง นะพูด ให้ลูกศิษย์เนี่ยเกิดความท้อขึ้นมาทีแรกก็8ปีตอนหลังก็30ปี สุดท้ายก็50ปี เพราะอะไร นะก็เพื่อที่จะทำให้พ่ออาจารย์นี่เห็นว่า ชายหนุ่มคนนี้นี่มีความทะเยอทะยานมีความฮึกเหิม มีความอยากมากอยากจะสำเร็จเพลงดาบเร็วๆอาจารย์ก็เลยพูดเพื่อที่จะทำให้ เลิกหวัง เพราะว่าไอ้ความทะเยอทะยานหรือว่าความฮึกเหิมมุ่งมั่นอยากจะ สำเร็จเร็วๆเนี่ยมันคืออุปสรรค เพราะว่าการเรียนเพลงดาบเนี่ยมันก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งที่ต้องอาศัยใจที่สมดุล ใจที่พอดีพอดี คนที่มีความอยากมากเนี่ย มันทำให้การสำเร็จเนี่ยเนิ่นช้าออกไป แต่พอไม่อยากไม่หวัง เรียนได้เร็วขึ้น เช่นความอยากหรือว่าความกระตือรือร้นความทะเยอทะยาน ความฮึกเหิม อันนี้มันเป็นอุปสรรคสำหรับการปฏิบัติ พระพุทธองค์ก็เคยเจอ นะ พระที่มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติมากเรียกว่ามีไฟแรง พระรูปนั้นก็เป็นอุปถาของพระองค์เอง ก่อนพระอานนท์ก็คือพระนาคิตะ พระนาคิตะนี่นะเป็นพุทธอุปถาก คราวหนึ่งก็ได้บิณฑบาตได้จาริกไปกับพระพุทธองค์ก็เห็น สวนเห็นป่ามะม่วงที่ร่มรื่น ก็ชอบอยากจะ ปฏิบัตินะปลีกวิเวกในป่านั้น ตอนนั้นมีความต้องการมาก ก็เลยทูลขอพระเจ้าว่าขอจะปลีกวิเวกไปสวนป่าแห่งนี้ พระพุทธองค์ก็สังเกตดูก็รู้ว่า จิตใจของพระนาคิตะนั้นยังไม่พอดีคือยังมีความอยากอยู่มาก ก็เลยหน่วงเหนี่ยวเอาไว้ บอกว่าอย่าพึ่งเลยนะตอนนี้อยู่กันสองรูป เอาไว้ให้มีอุปถากมาแทนเธอก่อนถึงค่อยไปพระองค์เหนี่ยวอยู่หลายครั้ง พระนาคิตาที่แรก ก็อยากจะไปให้ได้ เพราะไฟนี่กำลังแรงแต่ว่าพอพระพุทธองค์เหนี่ยว สองหรือสามครั้งในสุดก็ไม่อาจจะ ทาน ฝืนการทัดทานของพระพุทธองค์ได้ ก็เลยอยู่กับพระพุทธองค์ แต่การที่ได้อยู่นั้นก็ทำให้ความอยากนี่มัน เพลาลง ไฟนี่ก็ค่อย ค่อยๆหลีลงจนกระทั่งพอดีพอดี พระองค์ถึงให้ไปปฏิบัติก็ทำให้การเจริญ กรรมฐานก้าวหน้านะเป็นลำดับ อันเนี้ยนะคือเป็น ตัวอย่างที่เห็นว่าการที่เรามีความอยาก นะโดยเพราะ ความกระตือรือร้นเนี่ย ถ้ามากเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ อย่าไปนึกว่าดี ในเรื่องทางโลกเนี่ย อาจจะเป็นของดี เพราะคนที่มีไฟแรงเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำงานการต่างๆให้สำเร็จได้ แต่ว่าเรื่องทางธรรมโดยเฉพาะการบำเพ็ญทางจิตนี่ต้องอาศัย สภาพจิตที่ละเอียดอ่อน มันเหมือนกับเวลาเรา จะขุดดินหรือว่าทำงาน ขุดดินทำงาน เช่นใช้แรงเนี่ย ถ้ามีเสียงดังอยู่รอบตัวเราก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราจะทำงานที่ประณีตต้องใช้ความคิดคิดบัญชี หรือว่า จะคิดโครงการเนี่ย ถ้ามีเสียงดังอย่างนั้นเนี่ย มันก็รบกวนจิตใจคิดไม่ค่อยออกแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าต้องการความสงบเพราะว่าเป็นงานที่ประณีตเป็นงานที่ต้องใช้ความคิด แต่ถ้าเกิดใช้แรงขุดดินหรือว่าถางหญ้าเนี่ยเสียงดังรอบข้างไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นงานที่หยาบ งานที่หยาบนี่ก็ไม่ต้องมี สิ่งที่จะมารบกวน คือมันไม่เรียกร้องเงื่อนไขอะไรมาก ยิ่งเราทำงานที่ประณีตมาเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งต้องอาศัย สภาวะจิตที่ละเอียดอ่อนมากเท่านั้น ดังนั้นการบำเพ็ญทางจิตเนี่ยเป็นงานที่ละเอียดกว่างานเรียนหนังสือหรือการทำงานทางโลก เพียงแค่หยอดเอาเพียงแค่มีความอยาก เข้าไปมากๆเนี่ยอยากจะบรรลุธรรมอยากจะเอาชนะความคิดอยากจะมีสติ มันก็กลายเป็นอุปสรรคขึ้นมาทันทีสำหรับการปฏิบัติ คนที่ประสบความสำเร็จทางโลกด้วยการพยายามที่จะ ผลักดันตัวเองฝืนธรรมฝืนคน เวลามาปฏิบัติ บำเพ็ญทางจิตนี่จะรู้สึกว่ามันยาก จะเรียกว่า ล้มคว่ำขมำหงายหรือล้มลุกคลุกคลานเลยทีเดียว เพราะว่าสภาพจิตอย่างนั้นเนี่ย มันไม่เหมาะสำหรับการที่จะมาปฏิบัติหรือมาทำงานที่ละเอียด โดยเฉพาะการบำเพ็ญทางจิตคือการเจริญสติหรือว่าการทำสมาธิภาวนา แล้วเราก็ต้องรู้จักที่จะผ่อนความอยากหรือว่าหรี่ไฟในใจให้มันลดลงไปสักหน่อย แต่อย่าให้ถึงกับดับเสียเลยเพราะว่ามันจะกลายเป็นความเฉื่อยชาเฉื่อยแฉะ ก็จะเผลอเข้าไปในทางสุดโต่งอีกทางนึงคือการ เผลอเข้าไปในความคิดฟุ้งซ่าน นักปฏิบัติจะต้องเจอกับสองทางนี้อยู่บ่อยๆคือว่า ถ้าไม่เผลอก็เพ่ง เพราะว่าใจเนี่ย ไม่ค่อย ที่จะยอม อยู่ในความพอดีพอดี แต่ว่าของพวกนี้ก็ไม่ยากเกินกว่าการฝึก เราก็เคยทำอะไรที่ยากๆมาแล้ว อย่างเราจะขับรถจักรยาน ใหม่ๆก็ขับยากเพราะว่าทรงตัวลำบาก จะทรงตัวให้พอดีพอดี ให้อยู่ในสมดุลนี่มันยาก ล้มอยู่เรื่อยไม่ล้มทางซ้ายก็ล้มขวา ยิ่งเราขี่จักรยานด้วยความรู้สึกที่เกร็ง มือจับแฮนด์ก็เกร็งตัวเกร็งแขนเกร็ง เพราะอยากจะขับเป็นไวๆ ก็ไม่มีทางที่จะขับได้ แต่ถ้าเราทำใจสบายๆแล้วก็กายก็สบายด้วยอย่าไปตึง นะอย่าไปเกร็ง การขี่จักรยานก็จะเป็นเร็ว แล้วพอเราเป็นแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องเกร็งอะไรเลยมันสบายนะ ขี่จักรยานนี่มันสบายไม่ต้องเกร็งอะไรทั้งสิ้น มือแขนลำตัวขา ก็ ปล่อยไปตามธรรมดา ก็กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมา และที่มันง่ายเพราะว่าเราฝึกจนเป็นนิสัย จนกระทั่งเป็นสัญชาตญาณก็ว่าได้ คือไม่ได้ขี่มา 20 ปี มาขี่ใหม่มันก็ยังเป็นอยู่นั่นแหละ การปฏิบัติเจริญสติก็เหมือนกัน ให้เราทำใจสบายๆ อย่าไปอยาก แล้วก็ ต้อง ยอมที่จะเจอกับ สภาวะอารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนา ความฟุ้งซ่าน ความเครียด ความ เบื่อ ความเซ็ง ไปมองว่าอาการเหล่านั้น สภาวะเหล่านั้นเป็นปัญหา มันเป็นธรรมดา ไม่ใช่เป็นปัญหา บางคนปฏิบัติแล้วเนี่ยไปคาดหวัง ว่าจะต้องให้สงบ ต้องให้โปร่งเบา ยิ่งอยากมากเท่าไหร่ก็ ยิ่งถึงช้า ยิ่งอยากจะไม่คิดมันก็ยิ่งคิด ใจของเรานี่ อาจจะเหมือนกับเด็กเกเร เราบอกซ้ายเขาไปขวา เราห้ามเขากลับทำ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะ เพราะอะไร เพราะเป็นเด็กที่ไม่ได้รับการ อบรมกล่อมเกลา ที่จะไปบังคับก็ไม่ได้นะ เราจะใช้วิธีบังคับเด็ก ซึ่งอาจจะเป็นลูกของเราก็ได้ หรือจะเป็นหลานของเราก็ได้ บังคับให้เขาเป็นไปตามใจเราสุภาพเรียบร้อย อยู่ในโอวาทของเราเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาถูกฝึกมาถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่ง คือถูกตามใจจนเคยตัว ใจของเราเนี่ยถูกตามใจจนเคยตัว ถึงเวลาจะฟุ้งก็ปล่อยให้ฟุ้ง ถึงเวลาจะโกรธก็โกรธ เราหลุดไปเผลอก็ไปในอารมณ์อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อมาปฏิบัติเนี่ยเขาก็จะทำตามนิสัยเดิมๆของเขา คือฟุ้งซ่านบ้าง เอาแต่คิดโดดจากโน่นไปนี่ หรือว่าหงุดหงิดรำคาญใจ อะไรที่ไม่ถูกใจ ก็โมโห เมื่อใจของเรา มันไม่เป็นไปตามใจอยาก ไม่ยอมอยู่ในโอวาทก็โมโห โมโหใคร โมโหใจของตัวเอง โมโหตัวเอง อันนี้ก็ แสดงว่าเรา ยังไม่เรียนรู้ เรายังไม่ยอมรับความจริง ว่า นี่แหละคือ ธรรมชาติ ของใจเรา ณวันนี้ ณนาทีนี้ ณวินาทีนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าธรรมชาติหรือนิสัยของใจเราจะไม่เปลี่ยนแปลงไปก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าต้องอาศัยการฝึกปรือกล่อมเกลา ด้วยการมาปฏิบัติอย่างนี้แหละ ทำซ้ำๆซากๆ อย่าไปรำคาญ อย่าไปรังเกียจความซ้ำเดิม มันไม่มีอะไรซ้ำหรอก มันเป็นของใหม่อยู่เสมอ และถึงแม้จะไม่ใช่ของใหม่ มันก็จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ การเรียนรู้นั้นต้องอาศัยการทำซ้ำๆ เรารู้จักภาษา ก็เพราะเราทำซ้ำๆเริ่มจากการเขียนกขอกกาทำซ้ำๆนะจนกระทั่งมือเรานี่สามารถที่ตวัดตัวอักษรได้สวยงามตามใจอยาก นะไม่เหมือนตัวอักษรเก้งก้างสมัยที่ยังแค่ อายุ 2-3 ขวบ ทั้งหมดนี้อาศัยการทำซ้ำๆ จนคุ้นเคย นะใจของเรานี่แหละนะเมื่อเราปฏิบัติ ให้มีสติรู้ตัว ในกายและใจอยู่เสมอ การที่หัดระลึก จำ ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ยามที่ ใจลอยฟุ้งซ่าน ขณะที่กำลังเดินจงกรมขณะที่สร้างจังหวะ ตัวอยู่นี่แต่ใจอยู่ไหนไม่รู้ แต่พอระลึกขึ้นมาได้ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ สติก็ดึงจิตกลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน การระลึกได้เช่นนี้อยู่บ่อยๆ จะทำให้สตินี้ไวแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น ต้องระลึกบ่อยๆนะระลึกบ่อยๆระลึกบ่อยๆระลึกบ่อยๆมันก็จะไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้น เหมือนกับเราท่องสูตรคูณเหมือนกับเราท่องอาขยานไม่รู้สมัยนี้ท่องกันหรือเปล่า ท่องสูตรคูณใหม่ๆก็ท่อง จะนึกว่า5 คูณ 7เป็นเท่าไหร่นี่มันใช้เวลาแต่พอท่องบ่อยๆท่องบ่อยๆนี่ ลึกบ่อยๆนึกบ่อยๆนี่ พอเห็น5 คูณ 7ก็ตอบมาทันทีเลย35มันออกมาเอง สติเราก็เหมือนกันพอเราระลึกอยู่บ่อยๆระลึกบ่อยๆเขาก็จะมาบอกเองมาเตือนเราเองเมื่อเราเผลอฟุ้งไป อันนี้มันเป็นหน้าที่ของสติ หน้าที่ของเราคือว่า ทำความเจริญงอกงามให้แก่สติเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะบอกให้ต้นไม้โตไวๆการที่ต้นไม้จะโตไวหรือไม่เป็นหน้าที่ของเขา หน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่ของเราคือรดน้ำ พรวนดิน ส่วนเรื่องการเจริญเติบโตนี่เป็นหน้าที่ของต้นไม้ไม่ใช่หน้าที่ของเราเขาจะออกดอกออกผลหรือไม่เป็นหน้าที่ของเขา หน้าที่ของเราคือรดน้ำพรวนดิน สติก็เหมือนกันนะสติจะการที่ จิตเราจะหลุดจากอารมณ์ความฟุ้งซ่าน มันเป็นหน้าที่ของสติ มันไม่ได้อยู่ที่ความอยากของเรา แต่สิ่งที่เราทำก็คือว่าการทำให้สติเจริญก้าวหน้าเรื่อยๆก็คือระลึกได้อยู่บ่อยๆระลึกได้อยู่บ่อยๆเมื่อสติเติบโตมันก็เป็นหน้าที่ของเขาเองที่จะเข้าไป เปลื้องจิตออกจากอารมณ์ให้เป็นอิสระ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสติอย่าไปแทรกแซง อย่าไป ทำเกินหน้าที่ แต่ว่าระหว่างที่กำลังเริ่มต้นปฏิบัติเนี่ยนะมันก็ต้องเจอ กับอารมณ์ต่างๆมากมาย มันไม่ต่างจาก การที่เรามากวาดบ้านที่ถูกทิ้ง รกร้างไว้เป็นปีๆ ลองนึกถึงบ้านหรือศาลาที่ถูกทิ้งรกร้างไว้เป็นปีๆเนี่ย เมื่อเราจับไม้กวาดมากวาด ทำความสะอาดบ้านหรือทำความสะอาดศาลาเกิดอะไรขึ้น ฝุ่นมันก็ฟุ้งตลบเลย ถามว่าจะยอมแพ้ไหม ถ้ายอมแพ้ ก็ไม่มีวันที่ศาลาหรือบ้านจะสะอาดได้ ก็ต้องยอมนะ บางคนบอกว่าเอ๊ะตอนไม่ปฏิบัติไม่เห็นฟุ้งซ่านเลยขณะนี้แต่พอมาปฏิบัติฟุ้งเยอะแยะ นั่นเพราะเรากำลังกวาดฝุ่นที่มันหมักหมมอยู่ บนพื้นศาลาหรือว่า พื้นบ้าน ที่หมักหมมกันมานาน ก็ต้องยอมทนอยู่บ้าง จะบ่นก็บ่นได้แต่อย่าบ่นนาน กลับมาทำงานต่อ และไม่นานเราก็จะเห็นผลว่าบ้านก็จะสะอาด เห็นแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ ทุกอย่างนะ ที่เกิดขึ้นกับใจของเราเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์นะ แม้แต่ความสับสนความหงุดหงิดความเครียด ถ้าเราเพียงแต่รู้ตัวว่าสับสนรู้ตัวว่าเครียด นั่นแหละใช่แล้ว นั่นแหละแสดงว่าเรารู้เพิ่มขึ้นมาแล้ว การปฏิบัตินี่ไม่ได้หมายความว่าจิตมันจะนิ่งไปตลอด ถ้ามีใครมาถามว่าเรารู้อะไรบ้าง ตอบเข้าไปอย่างเต็มปากเลยว่าได้รู้ตัวว่าเครียด อันนี้ถือว่าถูกแล้วล่ะปฏิบัติถูกแล้ว รู้ตัวว่ากำลังสับสนรู้ตัวว่ากำลังหงุดหงิด อันนี้แหละถูกแล้ว อะไรเกิดขึ้นกับใจขอให้รู้ ไม่ว่าจะบวกหรือลบ ไม่ใช่ว่า จะต้องรู้เห็นสิ่งที่ดีๆไอ้ที่ไม่ดีถ้าเกิดขึ้นกับใจ แล้วรู้ตัวว่ามันเกิดขึ้น นั่นแหละ ถูกทางแล้ว ใครมาถามว่ารู้อะไรบ้าง รู้ว่ากำลังเครียด รู้ว่ากำลังสับสนรู้ว่ากำลังเบื่อ รู้ว่ากำลังง่วง อันนี้แหละ ก็คือสิ่งที่ เราเรียกว่า วิปัสสนาแล้ว วิปัสสนานี่มันไม่ใช่เป็นคำที่ห่างไกล จากการรับรู้ของเรา แต่ว่ามันไม่ได้ลึกลับซับซ้อน การที่เรารู้ตัวหรือเห็นอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้ารู้ตัวว่าสงบนั่นก็ใช่ ถ้ารู้ตัวว่ากำลังขุ่นเคืองใจนั่นก็ใช่ ถ้ารู้ตัวว่ากำลังสับสน กำลังหงุดหงิดนั่นก็ใช่ เราไม่ได้กำลังมาทำสมถกรรมฐานเพื่อให้ใจสงบดิ่งนิ่งเหมือนกับก้อนหินไม่ใช่ รู้อะไรก็ตาม นั่นแหละคือกำไรทั้งนั้น เช่นเดียวกับการที่รู้ มือที่เคลื่อนไหว รู้กายที่กำลังเดินไปเดินมาคือรู้กาย นั่นก็ใช่ รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึกจะคิดจะนึกอะไรก็ตามไม่ใช่ว่าต้องดี ถึงจะถูก คิดไม่ดีก็ใช่เหมือนกัน ขอเพียงแต่รู้ และอย่าเผลอ แต่เผลอก็ไม่เป็นไร เผลอเสร็จแล้วก็รู้ทีหลังว่าเผลอ นั่นก็ใช่ ให้เราพร้อมน้อมรับกับประสบการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับใจของเรา อย่าไปผลักไส อย่าไปปฏิเสธ อย่าไปรังเกียจแต่ก็อย่าไปคลอเคลียคลุกเคล้ากับมัน บางคนอยากเข้าไปผลักไสมันอยากจะขับไล่มันสุดท้ายก็ถูกมันกินไปเลย เวลาอยากจะไปผลักไสความโกรธความเครียด สุดท้ายเราเองกลายเป็นผู้โกรธผู้เครียด มันฉลาดนะมันล่อเรามันมีแรงดึงดูดนะอารมณ์พวกเนี้ย เผลอจะเข้าไปจัดการมันต่างหากที่มันจัดการเรา นะคนที่คิดว่าจะไปจัดการอารมณ์พวกนี้ได้นี่ไม่รู้จักอารมณ์เหล่านั้น เผลอเข้าไปจัดการมันมันจัดการเราแทน แล้วทำยังไงก็เพียงแต่รู้เฉยๆรู้ตัวเอาสิ่งนี้เกิดขึ้นกับใจเรา อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับใจเรา แค่นั้นเอง ถ้าใครมาถามว่ารู้อะไรก็บอกว่าเนี่ยรู้ตัวเครียดรู้ตัวว่าทุกข์ ถ้าตอบนี้อาตมาก็ให้คะแนนไปเลย แต่ถ้าตอบอย่างอื่นก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นนี่ก็ขอให้เราเข้าใจการปฏิบัติให้ยอมรับ หรือว่าระลึกรู้ในอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับใจ ไม่ว่าบวกหรือลบคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง เท่านั้นแหละนะ พูดอย่างนี้แล้วนี่ยังจะเห็นว่ามันยากอยู่อีกหรือเปล่า มันไม่ยากหรอกแต่ที่มันยากก็คือไอ้ใจของเราที่อยากจะให้มันเป็นโน่นเป็นนี่ต่างหาก ใจที่คาดหวังอยากจะให้เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้แหละที่มันทำให้ยาก แต่ถ้าไม่คาดหวัง อะไรเกิดขึ้นก็รู้ก็เห็น เท่านั้นแหละ มันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมา